ผิดที่เมียอ้วน ลินปั่นเครื่องออกกำลังกายตั้งแต่เช้าจนเที่ยงใบหน้าของเธอพราวไปด้วยเหงื่อเหนื่อยจนแทบสลบคาเครื่องปั่นจักรยานจนมัดมีเพื่อนที่แวะมาหาเธอตกใจ นางลินทำไมหน้าแกซีดแบบนั้นล่ะเหงื่อท่วมตัวแกจะเป็นลมหรือเปล่าเนี่ย ฉันเหนื่อยอ่ะเหนื่อยมากเหนื่อยจนหายใจไม่ออกแล้วเนี่ย เอ้าเหนื่อยแกก็เลิกปั่นสักทีสิบ่นเหนื่อยบ่นเหนื่อยขาก็ปั่นไม่หยุดเดี๋ยวก็เป็นลมตายหัวใจวายตายหรอก หยุดไม่ได้หรอกแกผัวฉันเขาบอกว่า ถ้าฉันไม่ผอมลงภายใน1 เดือนเขาจะเลิกกับฉันหรือไม่ก็มีเมียน้อยอ่ะ ฉันเลิกไม่ได้ฉันต้องออกกำลังกายฉันต้องผอมมาแก อะไรนะนี่ผัวแกขู่แกแบบนี้เลยเหรอเนี่ยใช้ได้ที่ไหนมาขู่เมียแบบนี้เนี่ย ฉันก็อ้วนจริงแหละแก ก่อนแต่งน้ำหนักฉัน40กว่าตอนนี้80จะ90แล้วว่ะ มันก็จริงอย่างที่เขาว่าฉันก็ส่องกระจกแล้วก็ทบทวนตัวเองแล้วมันก็เหมือนช้างน้ำอย่างที่เขาว่าจริงๆอ่ะ โอ้ยแต่เขามาขู่แกแบบนี้มันไม่ถูกมีผัวที่ไหนขู่จะมีเมียน้อยเพราะว่าเมียอ้วนเนี่ย ฉันกลัวฉันไม่อยากหย่ากับเขาฉันรักเขามากนะมะเหมี่ยวฉันจะต้องผอมฉันจะต้องผอมอ่ะ โอ๊ย แล้วนี่ยังไงจะไม่กินใช่ไหมเนี่ยอุตส่าห์ซื้อข้าวเหนียวหมูย่างส้มตำมาให้กินเนี่ย ฉันไม่กินฉันกินไม่ได้หรอกฉันกินแบบ IF อ่ะฉันต้องอดอาหารตั้งหลายชั่วโมงตอนนี้กินไม่ได้ แกก็กินซะหน่อยสิเดี๋ยวก็เป็นลมเป็นแล้งเข้าหรอก ไม่ได้ฉันต้องอดอาหาร12 ชั่วโมง ถึงจะกินได้อีกทีก็ตอนเย็นแล้วแหละนี่ก็ว่าจะทำแบบ24 ชั่วโมงกินแม่งแค่ครั้งเดียว เออ แกก็สู้ๆแล้วกันนะ ถ้าอย่างนั้น ฉันเนี่ยกินคนเดียวก็ได้หรือไม่ฉันก็ถือส้มตำหมูย่างพวกนี้ไปบ้านนางปูดีกว่าแกก็สู้ๆนะ ขอบใจนะมะเหมี่ยวที่อุตส่าห์ซื้อมาให้กินน่ะ ลินยังคงออกกำลังกายอย่างหนักหักโหมทุกวันทุกวันแต่พอชั่งน้ำหนักแล้วก็ลดไปไม่กี่ขีด โอ้ย ลงแค่3 ขีดเองเหรอ ออกกำลังกายแทบตายแน่ เสียงรถแล่นเข้ามาจอดในช่วงเย็นกันสามีของเธอเห็นภรรยาอยู่ในชุดออกกำลังกายที่รัดจนพุงปลิ้นก็หัวเราะ <laughs> ขำอะไรคะ โคตรตลกอ่ะใส่ชุดอะไรของเธอเนี่ย ปลิ้นหน้าปลิ้นหลังอย่างกับฮิปโปสวมชุดน่ะ ทำไมจะต้องบูลลี่กันด้วย ก็ตอนนี้ฉันน้ำหนักมันขึ้นน้ำหนักเยอะใส่ชุดออกกำลังกายมันก็ต้องเป็นแบบนี้เป็นธรรมดา เออ ลดให้ได้แล้วกันเดี๋ยวจะออกไปกินข้าวข้างนอกนะ ไปไหนเพิ่งจะเข้ามาทำไมจะต้องออกไปด้วย เบื่อไม่อยากกินน้ำพริกถ้วยเก่า จะไปหาน้ำพริกถ้วยใหม่อร่อยๆกิน เบื่อน้ำพริกหรือว่าเบื่อคนกันแน่ ก็เบื่อทุกอย่างนั่นแหละเธอก็พิจารณาตัวเองบ้างสิอ้วนเป็นหมูตอนอย่างนั้นน่ะ แต่เมื่อก่อนคุณเคยบอกว่า ต่อไปไม่ว่าฉันจะแก่ฉันจะอ้วน ฉันจะหน้าดำเป็นสิวเป็นฝ้าคุณก็จะยังรักฉันทำไมตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วล่ะ โอ้ยสมัยหนุ่มๆฉันก็พูดไปอย่างนั้นเองอะถ้าไม่พูดแบบนี้ฉันจะจีบเธอติดได้ยังไงล่ะจริงไหม คุณเองแก่ตัวมาก็หัวล้านผิวเหี่ยว บางทีก็มีกลิ่นเหม็นเขียวด้วยฉันก็ยังไม่ว่าอะไรคุณเลยฉันก็ยังรักคุณเหมือนเดิม ถึงฉันจะแก่แล้วก็หัวล้านแต่ฉันมีเงินแต่เธอไม่มีอะไรสักอย่างแถมยังอ้วนอีกต่างหาก สามีพูดใส่หน้าเธอทำให้ลินเสียอกเสียใจร้องไห้จนตาบวมหลังจากนั้นเธอก็ฮึดสู้ออกกำลังกายอย่างหนักในขณะที่สามีออกไปเที่ยวเล่นดื่มกินกับผู้หญิงคนอื่น พี่ขา ช่วยซื้อ drink น้องเปิ้ลหน่อยนะคะ ได้สิจ๊ะพี่จะซื้อ drink วันนี้เอามาสัก 50-60 drink เลยพี่ยินดีใจ หุยพี่กันใจดีจังมาแบบนี้ทุกวันเมียไม่ว่าล่ะคะเนี่ย พี่ไม่มีเมียจ้ะเมียพี่มันตายแล้ว ว้ายเมียพี่ตายนี่เองอะถึงได้มาที่นี่ทุกวันได้ มึงจะไปแช่งเมียตัวเองทำไมวะไอ้กัน หนุ่มเพื่อนสนิทของกันแย้งขึ้นเมื่อเห็นว่ากันชักจะพูดมากเกินไปแล้วพอเหล้าเข้าปากก็เอาเมียมาเม้ามอยเป็นที่สนุกสนาน มันไม่ตายตอนนี้อีกเดี๋ยวมันก็ตาย ทำไมวะ เมียมึงป่วยเหรอ ก็มันอ้วนเป็นหมูแบบนั้นเดี๋ยวมันก็เป็นเบาหวานตายไงล่ะ <laughs> เฮ้ยไอ้กัน เขาจะอ้วนยังไงก็เมียมึงนะเว้ยเอาเขามาพูดลับหลังแบบนี้ได้ยังไงวะ เฮ้ย มึงเป็นเพื่อนกูนะ มึงพูดอย่างนี้ได้ยังไงไอ้หนุ่มมึงต้องเข้าข้างกูสิ กูเป็นเพื่อนมึงแต่กูก็ไม่สนับสนุนให้มึงเอาเมียมาพูดเล่นแบบนี้ในวงเหล้า หุบปากไปเลยมึงอ่ะเห็นใจมันนักมึงก็ไปเอามันเลย เฮ้ยพูดหมาๆแบบนี้กับเมียตัวเองได้ยังไงวะทำไม
ทำไมมึงจะต้องออกร้อนแทนมันด้วยเนี่ยหรือมึงชอบมันถ้ามึงชอบอีลินแล้วก็เอาไปเลยกูยกให้ มึงพูดแบบนี้ได้ยังไงวะไอ้กันทำไมทำไมมึงจะเอากับกูเหรอ แล้วกันก็ซัดหมัดหนักๆเข้าใส่หนุ่มทั้งคู่ซัดกันนัวเนีย ตัดขาดความเป็นเพื่อนกันด้วยเรื่องของลิน หนุ่มมีโอกาสได้เจอลินตอนเธอไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสเขาจึงตรงเข้ามาทักทาย คุณลินมาออกกำลังกายเหรอครับ ใช่ค่ะลินมาออกกำลังกายที่นี่ 2-3 วันแล้วลินอยากผอมนะคะ เพราะไอ้กันหรือเปล่า คุณถึงได้มาออกกำลังกายที่นี่ ค่ะก็มีส่วน เขาบอกว่าเกลียดที่ลินอ้วนก็เลยไม่อยากกลับมาเห็นหน้า การออกกำลังกายลดน้ำหนักมันมีข้อดีเยอะครับแต่ผมอยากให้คุณออกกำลังกายเพราะรักตัวเองไม่ใช่ทำไปเพราะไอ้กันมันสั่ง ค่ะ ลินก็รู้สึกว่าตั้งแต่ออกกำลังกายรู้สึกว่าสุขภาพตัวเองดีขึ้นลินก็เลยขยันออกกำลังกายมากขึ้นนะคะ มาครับผมออกเป็นเพื่อน ขอบคุณนะคะคุณหนุ่ม ยินดีครับ หนุ่มมองลินอย่างเห็นใจเขาช่วยเธอออกกำลังกายตอนเช้าก็นัดมาวิ่งด้วยกันเพราะบ้านอยู่ไม่ไกลกันนัก ขอบคุณมากนะคะคุณหนุ่มที่อุตส่าห์มาวิ่งเป็นเพื่อนทุกเช้าเลย ไม่เป็นไรครับผมก็ออกกำลังกายเป็นปกติอยู่แล้วเพียงแต่ไม่ค่อยได้มาวิ่งซอยนี้เท่านั้น แล้วคุณกันไปหาคุณบ้างหรือเปล่าคะ ผมทะเลาะกับมันนะครับเราไม่ได้เจอกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ตายจริงนี่ทะเลาะกันเหรอคะเนี่ย ครับช่างหัวมันเถอะนี่มันไม่กลับมาบ้านเลยเหรอ ไม่กลับเลยค่ะ ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ที่ไหนสบายดีหรือว่าเป็นตายร้ายดียังไงเขาไม่โทรกลับมาโทรศัพท์ไปก็ไม่รับส่งไลน์ส่งข้อความก็ไม่ตอบสักอย่าง มันก็สบายดีครับเห็นเพื่อนคนอื่นก็ไปกินเหล้ากับมันอยู่ ถ้ามันไม่สนใจคุณแล้วก็ คุณก็เลิกสนใจมันเถอะครับว่ามันจะกลับบ้านหรือไม่กลับ ฉันจะพยายามค่ะจะเลิกคิดเรื่องของเขาบางทีฉันก็ไม่อยากจะฝืนใจเขาหรอกนะคะถ้าเขาไม่อยากอยู่กับฉันฉันก็อยากจะปล่อยเขาไป ความสุขทั้งชีวิตของคุณคุณตัดสินให้ดีๆก็แล้วกันละครับ ผมไม่อยากจะไปก้าวก่ายอะไร ประเดี๋ยวคุณกับมันคืนดีกันขึ้นมาผมไม่อยากกินอาหารหมา ลินมานั่งคิดคิดดูแล้วสามีของเธอมีคนอื่นนอกใจเธอบั่นทอนจิตใจเธอสุดท้ายวันหนึ่งเธอก็ทนไม่ไหวบอกกับเขาว่า หย่ากันไหมคะคุณกัน เธอว่าอะไรนะ นี่เธอพูดจริงเหรอ ที่จะหย่ากับฉันน่ะ ถ้าคุณอยากหย่า ฉันก็ยินดีจะหย่ากับคุณ อยากสิอยากมากฉันอยากหย่ากับเธอจะตายอยู่แล้วเนี่ย ถ้าพูดมาขนาดนี้แล้วงั้นก็หย่ากันเถอะค่ะ ไม่ต้องรั้งกันไว้อีก เธอมาขอหย่าฉันเองนะฉันไม่ได้เป็นคนขอหย่าเพราะฉะนั้นจะมาขอแบ่งสมบัติคนละครึ่งไม่ได้หรอกนะ ฉันไม่เอาอะไรเลยฉันเหนื่อยฉันท้อฉันขอแค่บ้านหลังนี้แค่หลังเดียว บ้านเลยเหรอราคาก็หลายล้านอยู่นะบ้านหลังเนี้ย ฉันไม่ได้ทำงานอะไรเลยตั้งแต่แต่งงานกับคุณ ก็ลาออกมาเป็นแม่บ้านให้กับคุณคุณจะไม่ให้หลักประกันอะไรฉันเลยเหรอ ก็ได้ก็ได้ฉันจะยกบ้านหลังนี้ให้เธอแต่แค่นี้นะอย่าหวังว่าจะได้ค่าเลี้ยงดูหรือว่าค่าอื่นๆฉันไม่เอาหรอกค่ะฉันจะเลี้ยงตัวเอง ขอบคุณนะที่อุตส่าห์ยกบ้านหลังนี้ให้งั้นพรุ่งนี้เราก็ไปหย่ากัน หลังหย่ากับสามีลินทำกับข้าวขายหน้าบ้านยังคงออกกำลังกายและควบคุมอาหารแต่ไม่ได้หักโหมเหมือนที่ผ่านมาแล้วแต่เป็นการลดน้ำหนักอย่างถูกวิธีเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตและการกินอาหาร หนุ่มมาช่วยอุดหนุนเป็นลูกค้ารายแรกของเธอทุกวันทั้งคู่จึงเริ่มมีความสนิทสนมกันมากขึ้นเธอไปออกกำลังกายกินอาหารอย่างพอเหมาะตอนนี้ไม่ได้ทำเพื่อใครแต่ทำเพื่อตัวเอง เวลาผ่านไป6 เดือนจากหุ่นหมีก็ค่อยๆมีน้ำหนักลดลงจนตอนนี้ลินสวยขึ้นดูดีขึ้นหนุ่มๆที่มาออกกำลังกายผ่านไปผ่านมาก็ตรงเข้ามาขายขนมจีบหลายคน ส่วนกันหลังหย่ากับภรรยาแล้วก็ใช้ชีวิตโสดสำราญไปเรื่อยๆเฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่เห็นไอ้หนุ่มมากินเหล้ากับเราเลยนะเว้ย ช่างหัวมันฉันไม่อยากจะพูดถึงมันแล้วไอ้เพื่อนเฮงซวยเนี่ย มึงกับมันทะเลาะกันเรื่องอะไรวะ ก็กูด่าเมียกูบอกว่ามันอ้วนเป็นหมูไอ้หนุ่มมันเสือกทนไม่ได้ เฮ้ยกูด่าเมียกูนี่กูไม่ได้ด่าเมียมัน ไอ้หนุ่มมันก็เป็นแบบนี้แหละมันเป็นสุภาพบุรุษมันไม่ชอบให้ใครเอาผู้หญิงมาพูดลับหลัง ทำตัวเป็นสุภาพบุรุษเกินกูละหมั่นไส้ นี่ช่างมันเถอะเรื่องไอ้หนุ่มอะเมื่อวานเนี่ยเว้ยกูผ่านไปแถวบ้านมึงอะเจอแม่ค้าขายขนมหวานแม่งยังสวย แล้วไงวะ ก็สวยอะสิสวยมากเลยนะเว้ยมึงกูว่าพรุ่งนี้กูจะไปซื้อแต่เช้าวะ ใครวะ กูอยู่แถวบ้านกูมาตั้งหลายปีไม่เห็นมีแม่ค้าคนไหนสวยสักคนมีแต่แก่ๆก็ไม่รู้แต่เมื่อวานกูผ่านไปวันนี้กูก็อุดหนุนมาพรุ่งนี้กูก็จะไปอีกสวยมากเลยนะเว้ย พูดแบบนี้กูชักอยากเห็นก็แวะไปสิมึงพรุ่งนี้กูก็จะไป เออกูก็ว่าจะไปดูอยากรู้เหมือนกันว่าจะสวยสักแค่ไหน ว่าแล้วกัน ก็ตื่นแต่เช้าแวะมาซื้อขนมที่ซอยบ้านของเขา เขาขับรถมาจนเกือบจะสุดซอยก็ไม่เห็นว่ามีแม่ค้าที่ไหนมาตั้งร้านนอกจากตรงหน้าบ้านหลังเก่าของเขาที่ติดป้ายเอาไว้ว่า ขนมหวานน้องลิน ไอ้เวรเอ้ยหลอกกูอีนางลินเนี่ยนะสวยแม่งหลอกให้กูเสียค่าน้ำมันรถมาเนี่ย การเลื่อนกระจกรถลงพอดีกับที่เห็นแม่ค้าที่เดินไปเอาของและกลับมาเขาตกใจในความสวยเซ็กซี่ของแม่ค้าหน้าหวาน ใครวะ สวยจริงๆด้วยวะเนี่ย สักพักหนุ่มก็ตามออกมาด้วยเฮ้ยนั่นมันไอ้หนุ่มนี่หว่า กันลงจากรถเดินดุ่มๆมาเพราะนี่เป็นบ้านเขาแต่พอมองหน้าให้ชัดๆก็อุทาน ลิน ซื้ออะไรคะ หญิงสาวถามขึ้นอย่างเย็นชาทำให้เขาตกใจเพราะไม่คิดว่าแม่ค้าหน้าหวานสวยเซ็กซี่คนนี้จะคือลิน เมียอ้วนเป็นหมูของเขานี่เอง นี่เธอเองเหรอลิน ใช่ค่ะฉันเอง คุณจะรับอะไรคะถ้าไม่ซื้ออะไรก็อย่าจอดรถขวางหน้าร้านทำให้ลูกค้าคนอื่นมองไม่เห็นร้านฉันค่ะ นี่เธอเอาไอ้หนุ่มเข้าบ้านของเราอย่างนั้นเหรอ นี่ไม่ใช่บ้านของเรานะคะเราหย่ากันแล้วและคุณก็ยกบ้านหลังนี้ให้ฉันแล้วคุณกัน กันยิ่งมองอดีตภรรยาก็ยิ่งเสียดาย สมัยก่อนตอนที่เธอผอมกว่านี้ก็ยังไม่สวยเท่านี้เลย คราวนี้เขาเดินดุ่มมาหาหนุ่มแล้วบอกตามตรง ลินเป็นเมียกูนะเว้ยไอ้หนุ่ม เขาหย่ากับมึงแล้ว เฮ้ย หย่าได้ก็จดทะเบียนสมรสกันใหม่ได้ลินเขารักกู ถามเขาแล้วเหรอวะว่าเขารักมึงอยู่หรือเปล่า ลินรักกูเรารักกันมาตั้งหลายปีก็แค่หย่ากันไม่กี่เดือนทำไมเขาจะกลับมารักกูใหม่ไม่ได้ ถ้าลินจะกลับไปหามึงก็ค่อยมาบอกกูแล้วกัน หลังจากนั้นกันก็เพียรพยายามมาขายขนมจีบอดีตเมียเก่าแต่เธอไม่สนใจยังคงตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน ส่วนหนุ่มก็มาช่วยเธอในทุกวันเช่นเคย ขอซื้อขนมหวานหน่อยสิแม่ค้า หมดแล้ว หมดยังไงก็ยังเห็นอยู่นั่นน่ะ อันนี้ของพี่หนุ่มฉันกันเอาไว้ให้เขา นี่เห็นไอ้หนุ่มดีกว่าฉันอย่างนั้นเหรอลิน ใช่ นี่ของพี่หนุ่ม ของคนอื่นๆมันหมดแล้วฉันไม่ขาย ขณะกำลังคึดฮัดขัดใจหนุ่มก็เดินมาพอดีพอลินเห็นก็ส่งยิ้มให้ พี่หนุ่มลินเหลือขนมใส่ไส้เอาไว้ให้3 อันนะจ๊ะ มากินสิเลิกงานกลับมาเหนื่อยๆจะได้มีแรง ขอบใจมากนะจ๊ะลินที่อุตส่าห์นึกถึง เข้าไปกินในบ้านกันไหมจ๊ะเก็บของแล้วก็ตอนเย็นช่วยกันทำหมูกระทะกันดีกว่าจ้ะ หนุ่มช่วยเธอเก็บของเข้าร้าน กันทนโมโหหึงไม่ไหวจึงปรีเข้าไปหาแต่เธอตวาด อย่านะ อย่ามาทำอะไรพี่หนุ่มนะ นี่เธอปกป้องมันอย่างนั้นเหรอ ใช่ฉันรักเขาฉันรักพี่หนุ่ม ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าเธอจะรักมันในเมื่อเราเพิ่งจะหย่ากันแค่ไม่กี่เดือนนี่เอง ใช่คุณคือคนที่ฉันเคยรัก แต่คุณก็คือคนที่ดูถูกฉัน ฉันจะไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับคุณอีกแล้ว พี่ผิดไปแล้วเลิกโกรธเลิกงอนสักทีเถอะนะพี่รู้ว่าลินน่ะเข้ามาคบหากับไอ้หนุ่มเพราะประชดพี่ ฉันไม่ได้ประชดใครฉันไม่เอาอนาคตทั้งชีวิตของฉันมาประชดผัวเก่าอย่างคุณหรอก พี่ผิดไปแล้วพี่ขอโทษกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะลินกลับมาจดทะเบียนสมรสกันอีก ถ้าฉันเป็นนางอ้วนคนเดิม วันนี้คุณจะพูดแบบนี้ไหม เฮ้ย ไอ้หนุ่ม ลินเคยเป็นเมียกูใจคอมึงจะเอาเมียเพื่อนได้ลงคอเหรอวะ กูไม่เคยสนใจเรื่องนั้น กูสนใจแค่ว่ากูรักเขาและเขาก็หย่ากับมึงแล้ว ลิน พี่รักลินนะ ลินก็รักพี่ค่ะพี่หนุ่ม แต่งงานกับพี่นะลิน แต่งค่ะลินจะแต่งงานกับพี่ กันอ้าปากค้างที่เห็นหนุ่มขอแต่งงานกับลินต่อหน้าเขา ทั้งคู่ยิ้มหวานให้กันกอดกันไม่สนใจเขาเหมือนเขาเป็นหัวหลักหัวต่อด้วยความโกรธความโมโห ที่ตัวเองอกหักครั้งแรก กันจึงเอาแต่ดื่มเหล้าเมายากินทุกอย่างแก้เครียดกินจุบกินจิบจนติดเป็นนิสัยไม่ออกกำลังกาย หลายวันผ่านไปเข้ามีแต่กินกับนอนน้ำหนักของเขาก็พุ่งขึ้นเรื่อยๆจนฉุดไม่อยู่พยายามลดแล้วแต่ยิ่งพยายามลดงดอาหารแค่ไหนก็ยิ่งกินหนักมากขึ้นสาวๆที่เคยแวดล้อมเห็นสภาพเขาแล้วก็หัวเราะ <laughs> พี่ไปลดน้ำหนักหน่อยดีไหมคะเนี่ยดูสิแทบจะเดินไม่ไหวแล้วนะพี่กัน ก็ไม่ได้อ้วนสักเท่าไหร่หรอกนะ ไม่ได้อ้วนอะไรพี่น้ำหนักจะ100 โลแล้วนะพี่กันไม่เอาอ่ะวันนี้ไม่ต้องมาออฟหนูออกไปนะหนูกลัวว่าพี่จะทับหนูแบนแต่100 กิโลแล้วมั้งเนี่ย ทุกคนหัวเราะเยาะต่างคนต่างก็บูลลี่เขากันเจ็บใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่นั่งน้ำตาตกในเมื่อก่อนที่เขาเคยว่าเคยบูลลี่เมียตัวเองเอาไว้ลินก็คงจะรู้สึกไม่ต่างกับเขาตอนนี้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ ในช่องแม่ตั๊กเล่าเรื่องนะคะ บางวันก็จะมีคลิปของน้องสาวแม่ตั๊กเข้ามาแทรกด้วย เพื่อให้ทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศไปฟังเสียงหวานๆของคนอื่นบ้างนะคะ แล้วก็อาจจะมีคนอื่นๆเข้ามาแจมด้วย เพื่อให้ช่องของเรามีสีสันนะคะ ชอบแบบไหน ชอบเสียงของแม่ตั๊กหรือว่าชอบเสียงของน้องส้ม ก็ค่อยมาว่ากันนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ